มาโกสเมืองไทย เฮ้ย เป็นขนาดมาโกสเมืองไทยเลยทักษิณมาโกสเมืองไทย ก็คงจะไปตายต่างประเทศ วันนี้ไม่มีใครเห็นทักษิณอีกเลย ที่เราดูรูปในสื่อโซเชียลเป็นรูปเก่าทั้งนั้นนะครับใน TikTok ในอะไรต่างๆรูปเก่าทั้งนั้นแต่วันนี้เรายังไม่เห็นว่าอีไปอยู่ที่ไหน หรือเผ่นไปแล้วก็ไม่รู้ หรือเผ่นไปแล้วก็ไม่รู้ถ้าเทียบเคียงนิสัยกับอดีตประธานาธิบดีมาโกสเนี่ยนะครับเฟอร์ดินานด์มาโกสเนี่ย เฟอร์ดินานด์มาโกสเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันมีคนเขาบอกบุญวี สื่อเข้าไปเปรียบเทียบ เขาบอกว่ามันเหมือนอดีตนักโทษ ที่ชื่อโทนี่ทักษิณชินวัตร ตอนที่ครองอำนาจที่ฟิลิปปินส์ มาโกสนี่ครองอำนาจในฟิลิปปินส์มายาวนานถึง21 ปีนะ ก่อนที่จะถูกประชาชน ทำอะไรกับมาโกสได้ไหม ขับไล่ครับ เหมือนกับครั้งหนึ่ง ลุงกำนันขับไล่คุณยิ่งลักษณ์ไง ขับไล่คุณยิ่งลักษณ์ แล้วเมื่อวานนี้ ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาว่าไง ลุงกำนันกกปสนกหวีดเนี่ยออกมาขับไล่แล้วก็ถูกไล่จริงๆซะด้วย ไม่มีพลังอะไรจะเหนือกว่าพลังประชาชนครับ พลังประชาชนเหนือกว่า สมัยมาโกสเนี่ยถูกประชาชนขับไล่จากอำนาจเมื่อปี 2559 เพราะทุจริตคอร์รัปชัน ที่มีวงเงินถึง 10 พันล้านดอลลาร์ไม่ใช่น้อยๆนะดอลลาร์สหรัฐนะ 10 พันล้านดอลลาร์และใช้อำนาจเผด็จการ ในการปกครองบ้านเมืองคือปกครองฟิลิปปินส์ จนกระทั่งชาวบ้านชาวโลกเขาเรียกว่าเป็นผู้นำเผด็จการ ประชาชนขับไล่มาโกส และครอบครัวออกไปนอกประเทศ แล้วมาโกสไปไหนอ่ะ มาโกสก็หลบไปอยู่ที่ฮาวายครับ ไปอยู่ที่เกาะฮาวาย แล้วก็เอาไอ้เงินที่คอร์รัปชันไปด้วยเหมือนกับคนคนหนึ่ง ที่เอาเงินคอร์รัปชันไปด้วย มันเอาเงินที่คอร์รัปชันจากฟิลิปปินส์ไปถึง 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยทางราชการฟิลิปปินส์ได้อายัดทรัพย์ทั้งหมด ของตระกูลมาโกสไว้ดำเนินคดีด้วย ดำเนินคดีในข้อหา คอร์รัปชัน ในระหว่างที่เป็นประธานาธิบดี ทีนี้ ทักษิณล่ะเป็นไง มันใกล้เคียงกันไหม คือทักษิณเนี่ย หรือโทนี่เนี่ยหรือพี่เหลี่ยมของผมเนี่ย โชคดีกว่ามาโกส ถามว่าโชคดียังไง โชคดีเพราะ มาโกสเนี่ย ถูกประชาชนขับไล่ และต้องระเหตุระเหินระหกระเหินไปอยู่ฮาวาย รัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาพร้อมกับเมียแล้วหลังจากลี้ภัยไปแล้วเนี่ย ไม่ได้กลับไปฟิลิปปินส์อีกเลย จนกระทั่งมาโกสอดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เนี่ย อายุประมาณ72 ปีก็ตาย ตายอายุ72แค่นั้นนะอายุน้อยกว่าคุณทักษิณทักษิณตอนนี้75ตายเมื่อปี 2532 หลังจากหลบหนีคดีไปแค่เท่าไหร่กี่ปี3 ปีแค่นั้นเองแล้วตาย กรรมเวรมันมีจริงนะ ส่วนพี่เหลี่ยมของผมเนี่ย หนีคดีโทษโกงบ้านโกงเมือง ไปตะและแต่แต่ละเหเล่ร่อนอยู่ในต่างประเทศ 15-16 ปี พอกลับมาก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานอภัยโทษ แล้วกระทั่งเกิดเหตุคือให้ไปนอนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ชาวบ้านเขาก็บอกว่าอีไปป่วยไม่ได้ป่วยจริงเป็นป่วยทิพย์ เดี๋ยววันที่ 13 เดือนหน้าก็รู้ว่าทิพย์ไม่ทิพย์ ปรากฏว่าการป่วยของอี ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 มันดันพ่วงมัดคอเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หมอโรงพยาบาลตำรวจหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ติดบ่วงไปด้วยครับ ติดบ่วงไปด้วย ฉะนั้น คล้ายๆกับตระกูลมาโกสของฟิลิปปินส์ตระกูลชินวัตรเนี่ย ตระกูลมาโกสเนี่ยใช้เวลาถึงตั้ง30 กว่าปีนะ กว่าจะกลับมายึดครองอำนาจอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ลูกชายเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์มาครองอำนาจ ส่วนตระกูลชินวัตร ถึงแม้ว่า พี่เหลี่ยมจะถูกโค่นลงจากอำนาจโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหรือบิ๊กบังเมื่อปี 2549 แต่ข้อหาทุจริตคอร์รัปชัน ที่เป็นเผด็จการ ในการปกครองบ้านเมืองในช่วงปี 2544 ถึง 49 ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็เห็นกันอยู่ว่าถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน มีผลประโยชน์ทับซ้อนจากการขายหุ้นชินคอร์ป ให้กับเทมาเซก ชินคอร์ปก็เป็นบริษัทของคุณเหลี่ยมเขาเหมือนกัน ขายกับเทมาเซกหรือว่ากองทุนเพื่อการลงทุนของสิงคโปร์ เป็นเงินมากกว่า 70,000 กว่าล้านบาท ซึ่งเป็นที่มาของคดีทุจริตโดยให้ตัวแทนหรือนอมินีเนี่ยถือหุ้นแทน และพี่เหลี่ยม ก็ถูกศาลพิพากษาจำคุก 5 ปี แต่กระนั้นก็ตาม คุณทักษิณก็ยังมีอำนาจ ต่างจากมาโกสไปแล้วไปเลยและก็ไปตาย ไปอยู่ฮาวาย 2 ปีตายครับกรรมตามสนอง แต่คนนี้ยังไม่ตายอายุ 75 ยังเชิดนะลูกเป็นนายกนี่นะยังชักใยเชิดหุ่นนายกเป็นหุ่นเชิดไง แล้วเชิดมาถึง3รัฐบาล รัฐบาลสมัครสุนทรเวชรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ แล้วแต่อยู่ในต่างประเทศ16ประมาณ16ปีไหมไม่ถึง17ไม่ถึง17ปี นะจนกระทั่งกลับมาเมื่อ22สิงหาคม2560คือหมายความว่า อียังคิดอะไรไม่ได้เลย ว่าที่ทำไปเนี่ย อีบอกว่าโดนสาดมาหลายคดี แต่ในคำพิพากษานี่ไม่ใช่ยอมรับผิดว่ากระทำความผิดจริงยอมรับผิดว่ากระทำความผิดจริง ก็พูดมันตรงไปตรงมา เพราะว่าเป็นหนังสือที่กราบบังคมทูลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พอกราบบังคมทูลยอมรับผิดว่าทุจริตจริงโกงจริงฉ้อราษฎร์บังหลวงจริง พอมานอนโรงพยาบาล หมดโทษได้ใบบริสุทธิ์ก็ออกไปแต่พูดบนเวทีเลือกตั้งสจ เลือกตั้งท้องถิ่นโอ้ยผมโดนศาลมาหลายคดี คนว่าผมโกงโกงพ่อสิโกงพ่อสิ นี่แกย้อนมาไงโกงพ่อสิ แกไม่เข็ดเว้ยเฮ้ย